องค์พระพุทธมหาธรรมราชา ได้ขึ้นสู่รถบุษบก
เมื่อถึงวันสารทไทยเป็นธรรมเนียมของเมืองเพชรบูรณ์ว่าที่วัดไตรภูมิจะมีการอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาประดิษฐานบนบุษบกเป็นขบวนแห่พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองทางบกส่งเป็นสัญญาณถึงการเริ่มต้นประเพณีสำคัญในวันรุ่งขึ้นซึ่งผู้คนจะหลั่งไหลไปรวมตัวรวมใจอยู่ที่สายน้ำ ขบวนเรือหลายสิบลำผู้คนนับพันมีจุดหมายเดียวกันคือแม่น้ำป่าสักจุดนัดพบคือคุ้งน้ำท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารเพื่อเริ่มพิธีอุ้มพระดำน้ำ ตามธรรมเนียมเป็นหน้าที่พ่อเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะอิงตำแหน่งตามระบบเวียงวังคลังนาในอดีตทำหน้าที่อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาดำน้ำสองทิศเหนือและใต้ปีนี้เสี่ยงทายได้ทิศใต้สามครั้งและทิศเหนือสามครั้ง เป็นประเพณีที่สืบต่อตามเรื่องเล่าว่ามีชาวบ้านออกหาปลาแต่จับปลาไม่ได้จึงนั่งปรับทุกข์กัน ก่อนเกิดเหตุมหัศจรรย์พบพระพุทธรูปสีเหลืองอร่ามลอยน้ำมา จึงอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดไตรภูมิเทียบเคียงจากหลักฐานการสร้างวัดจึงเชื่อว่าตำนานนี้มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และเกิดประเพณีสืบต่อในการสรงน้ำพระพุทธมหาธรรมราชาทุกวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ เรียกขานต่างกันไปว่าอุ้มพระอาบน้ำอุ้มพระสรงน้ำ ก่อนเรียกชื่อประเพณีทางการว่าอุ้มพระดำน้ำที่คนเพชรบูรณ์รู้กันว่าต้องมาร่วมแรงใจบ้างเป็นจิตอาสาบ้างใช้เป็นโอกาสกลับมาบ้านเกิดเตรียมงานบุญ แรงศรัทธายังส่งไปถึงคนนอกพื้นที่ให้ได้มาร่วมประเพณีท้องถิ่น
บรรยากาศงานอุ้มพระดำน้ำปีนี้ต้องถือว่าคึกคักมากคุณผู้ชมเพราะว่าแม้ว่าปีนี้น้ำจะหนุนสูงนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยวันนี้มีขบวนคนดังค่ะอยู่ในขบวนเรือกันด้วยนะคะอย่างที่เห็นนี้นะคะก็เป็นขบวนของช่างแต่งหน้าชื่อดังนะคะพี่ป้อมแล้วก็ยังมีดาราคนดังด้วยคุณปูปรายาวันนี้มากับเรือพญานาคซึ่งพี่ป้อมก็บอกว่านี่แหละค่ะเตรียมงานด้วยตัวเองเลยทีเดียวค่ะ
คนศรัทธากับพระพุทธพระมหาธรรมราชาอยู่แล้ว แต่ว่ามาจากปีที่แล้วเนี่ยคือมันมากกว่าความศรัทธาคือเราได้เห็นความน่ารักของชาวบ้านแล้วก็ได้ได้รับแบบพลังดีๆกลับไปบ้าน ปีนี้ก็เลยติดใจต้องขอมาอีก
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
ดีมากค่ะชอบมากเลยค่ะเป็นวัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่มากก็เลยดีใจได้มา
จากประเพณีที่มีพิธีกรรมสำคัญเพียง สาม วัน หากปีนี้ที่เมืองเพชรบูรณ์จัดงานใหญ่ถึง สิบ วัน สิบ คืน ปูพื้นด้วยการแสดงวัฒนธรรม มีมหรสพครบทั้งภาคบันเทิง ดนตรีนาฏศิลป์ และการแสดงแสงสีเสียง หัวใจคือได้แสดงวิถีถิ่นเพชรบูรณ์ จังหวัดที่ผู้คนมีชาติพันธุ์หลากหลาย เห็นชัดด้วยการแต่งกาย ขบวนแห่จึงเป็นอีกความภูมิใจของหลายชุมชน ได้อวดของเด่นของดีเช่นกลุ่มคนไทยลม มีมรดกภูมิปัญญาการแต่งกายด้วยซิ่นหัวแดงตีนการ การแสดงฟ้อนแถบลาน สื่อวัฒนธรรมการนับถือผี ผู้แสดงสวมเสื้อตกแต่งด้วยใบลาน เป็นวิถีที่ยังเห็นได้ในเมืองหล่มสัก ขาดไม่ได้คือการเฉลิมฉลองเมืองโบราณศรีเทพที่ได้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมสีสันจึงมาจากขบวนแห่จากหลายรั้วโรงเรียนที่ต่างสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายสมัยทวารวดีตามจินตนาการ มากกว่าตำนานเล่าขานนี่จึงเป็นประเพณีสะท้อนวิถีผู้คน เชื่อมร้อยถึงการเป็นสังคมเกษตรกรรม ความศรัทธาในพุทธศาสนา ตลอดจนการมีส่วนร่วมของคนทุกวัย เป็นหัวใจของงานอุ้มพระดำน้ำที่ส่งให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราจะหยุดอยู่แค่ได้รับรางวัลหรือว่าได้รับการเชิดชูนี่ไม่ได้ เราต้องนำประเพณีนี้ลงไปสู่จิตใจของเด็กและเยาวชน เพราะว่าถ้าหากเราคุยกับคนรุ่นใหม่เยาวชนโดยไม่มีเหตุผลนะครับ อาจจะไปพูดว่ามาร่วมพิธีอุ้มพระดำน้ำนะเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องงมงายอยู่ๆเอาผ้าไปดำน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องคลี่ขยายภูมิปัญญาต่างๆแล้วไม่ใช่นะ มันมีคุณค่านะเช่น เจ้าเมืองต้องไปดำน้ำเพราะฉะนั้นเจ้าเมืองจะปล่อยน้ำเนี่ยเน่าไม่ได้ ถ้าถ้าเมืองไปดำ น้ำเน่าเงี้ยใช่ไหม <laughs> ก็ไม่ได้ก็เพราะฉะนั้นจะต้องให้ประชาชนแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้รักษาคุณภาพของแม่น้ำครับซึ่งเนี้ยเราก็ต้องขยายผลไปยัง เยาวชนแล้วก็คนต่างๆนะครับเขาก็จะได้ซาบซึ้งในประเพณีแล้วก็ได้สืบทอด
อ่ามาจากชลบุรีค่ะ
เกือบสามร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ แต่เป็นคน
แล้วสิ่ง
เป็นคน
เพชรบูรณ์
พอหลังจากน้ำแห้งปีที่
เพชรบูรณ์ค่ะ
ทำไม
แล้ว
ก็
ถึงเลือกกลับมา
นะก็ ทาง เทศบาล
อ่า
เทศกาลนี้คะ
ก็ได้ประสานงานกับทางกรมโยธาธิการ
คือ ได้จังหวะช่วงปิดเทอมพอดี แล้วตรงกับ
และผังเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ช่วงที่เขาจัดงานพอดีก็เลยอยากจะพาเด็กๆมาชมค่ะ
ดำเนินการก่อสร้างผนังคอนกรีตนี้ทาง
ใจในบ้านเกิดของเราเนาะแล้วยิ่งปีนี้แบบ
จังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกฤษคงเมือง
ได้รางวัลของอ่าอะไรนะ ที
ก็ได้เร่ง่แก้ไขที่จะ
ศรีเทพด้วยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เก็บ
ของสภาวัฒนธรรมเนี่ยเราจะมีโครงการ
ปัจจุบันนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับในอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
กวนกายศาสตร์
เวลาเก้านาฬิกาครับเราจะได้เข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
เป็นประจำทุกปีแล้วก็ ทำมาก็ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
และหลังจากนั้น นะครับเราจะ
แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะ
ได้
เฉพาะ
เตรียมพร้อมนะครับในส่วนของการรับขบวน
สภานะคะ คือกรรมการประธาน ในชุมชนทั้งสิบเจ็ดชุมชนเนี่ย
อัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา
เราก็จะมาช่วยกัน
นะครับไปสัชนะนาวาเหมวริน
แม้แม้กระทั่งของโครงการเราทำแค่วันเดียว
นะครับประกอบขบวนเรือสามสิบลำนะครับ
แต่ว่า
ขึ้นมายังบริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารและหลังจากนั้นก็คงจะ
วัดเขาจะทำอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะทำ ช่วยเขา ทุกวันอ่ะผลัดเปลี่ยนกันมาวันหนึ่งประมาณ
ได้เข้าสู่พิธีการนะครับในช่วงเวลาสิบนาฬิกาครับ
ถึงยี่สิบคนนะคะ
ชาวเมืองเพชรบูรณ์ยังนับปีนี้เป็นปีทอง เพราะนอกจากอุ้มพระดำน้ำและเมืองโบราณศรีเทพ ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกด้านวัฒนธรรมทั้งในระดับชาติและระดับโลก ปีนี้ยังมีอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนแห่งที่ ห้าสิบหก หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยในอำเภอเมือง ได้รับรางวัลด้านจัดการท่องเที่ยวไทย กินรี หกสิบหก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นสปอตไลท์ฉายแสงเพชรบูรณ์ด้านการท่องเที่ยว ที่จังหวัดเองเตรียมแผนรองรับ เช่นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับการจัดทำข้อมูลองค์ความรู้ เพราะไม่เพียงหวังตัวเลขนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ หากยังมองเป็นโอกาสในการสื่อสาร สร้างความหวงแหนในวิถีวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ ให้กับผู้อยู่และผู้มาเยือน อัญชลีโปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน